สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นกีตาร์เบื้องต้นครับ ทั้งการอ่านตารางคอร์ดและ pattern การดีดกีตาร์เบื้องต้นครับ ครับก่อนอื่นนะครับเราก็มารู้จักกับกีตาร์กันก่อนเลยครับ ครับกีตาร์นะครับก็จะมีหกสายครับ นับจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับ นี่ก็คือสายหนึ่ง สอง สาม สายสี่ สายห้าและสายหกครับ ครับส่วนตรงคอกีตาร์นะครับ เราก็จะเห็นเป็นช่องๆแบบนี้นะครับ เราก็จะเรียกช่องพวกนี้ว่าบาร์ครับ นี่นะครับเราก็จะไล่บาร์ที่หนึ่งบาร์ที่สองบาร์ที่สามไล่ต่อไปเรื่อยๆครับ
สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาสอนดูตารางคอร์ดกีตาร์นะครับ ดูตารางการดูตารางคอร์ดกีตาร์สายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่สายห้าและสายหกครับ ช่องบาร์นะครับก็จะเป็นบาร์ที่หนึ่งบาร์ที่สองบาร์ที่สามและบาร์ที่สี่ครับ อย่างคอร์ด C นะครับ บาร์แรกก็จะเป็นสายสองบาร์ที่สองเป็นสายสี่บาร์ที่สามเป็นสายห้าครับ
สำหรับ pattern การดีดกีตาร์นะครับ แล้วก็จะมีสี่คอร์ดครับ คอร์ดง่ายๆนะครับ ก็คือคอร์ด C A minor D minor และ G ครับ เราไปดูคอร์ด C กันเลยครับ นี่นะครับก็คือคอร์ด C A minor D minor และ G ครับ ครับเราก็จะดีดอย่างละหนึ่งห้องนะครับ คือสี่จังหวะครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็รู้ไปแล้วนะครับว่า pattern การดีดกีตาร์สี่คอร์ดคืออะไรนะครับเราก็นำเราก็จะนำสี่คอร์ดนี้นะครับ มาเล่นเป็นเพลงโดยการเกาครับ นี่นะครับก็เป็นเพลงสาวเชียงใหม่ครับ